เอาละฮะขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้มาเปิดการ์ดการ์ดการ์ดที่แบบโอ้โหเวอร์ legend ตั้งแต่เล่นเกม FIFA Online สาม มานะครับผมไม่เคยเปิดการ์ดตำนาน และที่สำคัญไม่เคยเปิดการ์ดธรรมดาที่มันสุ่มตำนานได้ตำนานสักครั้งเดียวในชีวิตนะฮะก็หมายความว่าผมไม่เคยเปิดการ์ดได้ตำนานเลยนะครับผมแต่ครั้งนี้เป็นครั้งแรกในชีวิตอีกครั้งหนึ่งเป็นครั้งแรกในชีวิตนะครับผมอีกครั้งหนึ่งจากที่เคยครั้งแรกกับการเปิดได้ เอ็ก ไอ ไปแล้ว หรือเปิดการ์ด เอ็ก ไอ ไปแล้วนะครับผม โอเคฮะ เราจะเริ่มมาเปิดกองหลังก่อนนะครับผมแล้วก็เปิดกองกลางนะ ตอนนี้ก็สองใบสองใบนี้นะครับผมก็เป็น ไอ ดี ของน้องมอสปุณณรัตน์นะครับผม ตื่นเต้นว่ะ ยอมรับว่าโคตรตื่นเต้นและโคตรโคตรเก่งแบบกลัวได้ตัวถูกอ่ะ กลัวได้ตัวถูกมาก อันนี้พูดตรงๆจากใจเลยคือกลัวได้ตัวถูก คือแบบคือแบบครั้งแรกก็ขอให้มันแบบยังไงอะเออให้มันดีๆหน่อยอ่ะอะไรอย่างเงี้ยเออแบบอยากได้อ่ะให้มันประทับใจในครั้งแรกของผมหน่อย ครั้งแรกมันต้องประทับใจดิวะ ครั้งต่อไปมันจะได้แบบฟินอะไรอย่างเงี้ยก็เปิดใน stream อีกเช่นเคยนะครับผม ตอนนี้นะฮะคนดูสดอยู่ทั้งหมด สามร้อยเจ็ดสิบเก้า คนนะครับผม โอเคฮะ เราจะเริ่มกับจากกองหลังก่อนนะฮะ โอเคครับผม มาเริ่มจากกองหลังก่อน น้องมอสปุณรัตน์นะผมเจ้าของ ไอ ดี เอ่อ request มาบอกว่าอยากให้นับ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม แล้วเปิดนะครับผมก็ตามนั้น มากองหลังก่อนนะครับผมไปศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ครับผม มันดีพี่เฮ้ย ดีปะวะ ดีดิ โอ้ย ตัวนี้เกาหลีโคตรแพงนะฮะ เกาหลีโคตรแพงตัวนี้บอกเลยว่าแพงโคตรโคตร ตัวเก่งด้วยบอกเลยตัวเก่งเล่นได้ทั้งแบ็คซ้ายแล้วก็ ซี บี นะครับผมเก่งมาก ตัวนี้ตัวนี้จุดเด่นของมันชัดๆเลยนะ จากที่ผมเล่นทั้งตำนานและ ศูนย์หก ยู นะครับผมคือคือการจิ้มบอลฮะ จิ้มบอลขาโคตรยาว และแม่นมากนะครับผม มันนี่นี่ เดี๋ยวช่องแชทเป็นไงบ้าง เจ๋งปะแจ่มไหมวะ ยังไงตื่นเต้นว่ะเอ้ยมันนี่นี่มันต้องโหดดิ เดี๋ยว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 ขอดูขอดูรอดตัวไป เฮ้ยสวัสดีฟุกด้วยครับผมสวัสดีฟุกด้วยฮะ คุ้มใช่ไหมเอ้ยได้ใช่ป่ะเอ้ยเก้ใบแรกผ่านไป ใบที่สองค่อยๆผ่านอืมไม่ใช่นั่นมันเพลง โอเคมันนี่นะครับผมอ๋อฟินว่ะ ประทับใจมากกับกองหลัง ไม่ได้รายการไม่เป็นไรบันนินี่บันนินี่เดี๋ยวนะบันนินี่น่าจะแพงรองมาจากโรลองบองปะรายการแพงสุดบอง แล้วก็บันนินี่ปะน่าจะใช่นะ เออ มา ไม่อยากออกจากหน้านี้ไปเลยยังประทับใจอยู่ยังไม่อยากไปไหนอยากอยู่ตรงนี้ตลอดไปครับผม อันนี้ก็เป็น ไอ ดี ของน้องมอสนะน้องมอสปุณรัตน์นะครับผมที่มาให้ผมเปิดนะ อยู่ต่อได้ไหม อยู่ต่อเลยดิไม่ใช่ มา โอเคครับผมต่อไปเป็นกองกลางนะขอขอแบบขอแบบยังไงดีใจไปเรื่อยๆก่อนเดี๋ยวกองกลางเปิดมาแล้วแม่งเสียใจไงคือแบบเดี๋ยวอารมณ์แม่งพลิกกลับปรับตัวไม่ทัน <laughs> เดี๋ยวขอขอขอเก็บเก็บความดีใจตรงนี้ไว้ก่อนได้ไหมแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เออ ต่อไปเป็นกองกลางนะครับผม สดๆนะนี่เปิดสดๆใน stream เลยนะ โอโคชาเฮ้ยโอโคชาก็บ้าแล้ว เออ Yellow Yellow เหรอ Yellow แพงกว่าเหรอ มามา เออ Yellow แคมเบลน่าจะแพงกว่ามานินี่นะแต่เกาหลีอ่ะมานินี่แพงมาก ไปครับผม ศูนย์ หนึ่ง สอง สามครับผม ไป มาทิอูด ผมว่ามันก็โอเคแหละราคาตอนนี้ แต่ แต่มันกองกลางมันมีแพงๆกว่านี้อีกนี่ตั้งเยอะตั้งแยะโอ้ยโอเคปะวะ โอ้กุลิตอย่างนี้ใครอีกอะ กุลิตหลุยฟิโก้ วาเดลามาปิแลสกัม เออคีนอย่างนี้ มาทิอูดรอดปะวะรอดไหม ในแชทรอดไหม ถามในแชทก่อนรอดไหมครับผมรอดปะวะ หรือไม่รอด แต่ราคาเท่ามันดินี่นะ ได้อยู่พอได้อยู่ใช่ไหม อ้าวถูกไปได้อยู่ กลางๆใช่ป่ะกลางๆโอเคครับผมก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่มารับชมกัน นะครับผมยังไงก็ฝาก Channel BenSei2EKI ไว้ในดวงใจของทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะฮะสองตัวที่ได้ไปก็มีมันดินี่และมัตติอุสนะครับผมยังไงก็ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากกดติดตามกันด้วยนะฮะ โอเคครับผม เจอกันครับผม